กดไลค์กดแชร์ค่ะ
วันนี้หนูจะมารีวิวอะไรคะ
ไปเซเว่น
รีวิวซื้ออะไรคะ
ซื้ออันนี้
เยอะเลย วันนี้
วันนี้หนูจะฝากข้าวหนุนให้ยายลาค่ะ
ซื้อฝากใครบ้าง
ฝากลุงพัดค่ะ
แล้วก็ใคร
ฝากหนูแล้วก็ฝากยายลาค่ะ
ฝากยายไหม
ฝากหนูด้วย ฝากยายลาให้ยายสิริกินดูอันนี้ค่ะกินไม่ประบอก
พอยังอ่ะ
ยายนะแม่
พอละมั้ง
นี่ไงยายลาชอบกินอันนี้
มีกี่บาท มีตังค์ไหม ใครซื้อ
ฮะ
ใครจะซื้อให้
หนูเอง
โอเค พอยัง
พอแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่จากไลค์กับแชร์ค่ะบ๊ายบาย